นานมากนะทุกคนกว่าจะออกมาเป็นผลงานที่โหมันแบบมันยาวนานมากเลยนะ7ปีนะทุกคนอ่ะแล้วอาจารย์ยังบอกอีกว่า Netflix เนี่ยตั้งแต่ปี 2016 ใช่ไหม Netflix ประกาศว่าจะออกฉายในปี 2023 นะครับผมและได้ทุ่มเททั้งกำลังทุนนะครับและทรัพยากรให้อย่างเต็มที่ในการผลิตนะครับแต่ Netflix ก็ยืนยันว่า จะไม่ออกฉายเด็ดขาดเฮ้ย จะไม่ออกฉายเด็ดขาดนะครับ ถ้า ผมไม่พอใจ ผมในที่นี้หมายถึงอาจารย์โอดะนะครับโห มันแสดงถึงความทุ่มเทของใน Netflix คือนายทุนทุกคนต้องมองแบบนี้ว่าแล้วก็อาจารย์โอดะคือเจ้าของลิขสิทธิ์ผลงานนะฮะคือเราจะได้เห็นในหลายๆอย่างที่มันออกมาในหลายๆเรื่องราวต่างๆเนี่ยว่าในบางทีนายทุนเนี่ยก็ในหลายๆเรื่องที่ผ่านมา